บอกตั้งแต่ที่แรกกับแม่เลยว่าเราไม่เสียใจเลยแพ้ชนะได้หมดเพราะเรา
เกมซุปเปอร์เทนครับ ดูดูศอก
มึงไปยืนให้เขาแทงไอ้ห่า มึงชกยกสองแบบว่ายกสองเนี่ยมึงก็ดีแล้ว เออมึงมึงไปยืนให้เขาแทงท้องเปิดท้องเขาแทงมึง แล้วมึงแล้วมึงจะไม่ไส้ไหลได้ไง
ไปเขาแทงใหม่ อยู่ดีๆคุณพ่อสอนไงต้องทำงั้นว่าเองมันเองเนี่ยมันให้ยอมมาแทงอ่ะลูก
แลกเข่าให้เขาแทงเฉยเลย ถ้ามึงไม่ไปแลกเข่าแล้วกูบอกให้
วันนี้ไงสู้สู้เราไม่ได้
ชกแบบยกสองเนี่ยมึงก็ชนะ ต่อยมวยหาเอ้ยมึงไม่ฟังพี่เลี้ยงวะ เว้ยแม่งต่อยมวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอา นะ เฮ้ย
ไม่ไปยืนให้เขาแทงถ้าเกิดว่ามันไปยืนให้เขาแทงปุ๊บ
ใจ
เพราะว่ามันชกแบบยกสองเนี่ยมันก็โอเคเพราะว่าเขาอะวงในเขาเขาใหญ่ไงเขาข่มเราได้เขาเขาขย่มเขาแทงเราได้แล้วไม่เปิดท้องแล้วก็สอนแล้วกูก็บอกว่าเวลาเขาแทงเนี่ยมึงบิดหน่อยมึงก็ไม่ฟังกูโทรมาบอกมึงเมื่อเช้าเนี่ย มาโถมึงก็ไม่เชื่อเนี่ยพอเขาแทงปุ๊บมึงรับไม่ได้มันมันเยอะพอแทงปุ๊บมันเยอะสะสมไปเรื่อยอ่ะ ก็นอนนะดิใช่ไหมล่ะจะไปอยู่อ่ะ แล้วมึงต่อยมึงไม่ฟังพี่เลี้ยงเลยหาเขาบอกมึงไม่เชื่อ
เราโตมา
ไม่ฟังไม่ดูด้วย
เออมึงไม่ฟังเลยแล้วเวลาเนี่ยเขาบอกว่าให้มึงไล่แขนมึงเห็นเปล่าที่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยยกสองเห็นป่ะพี่จูบอกกูยังฟังกูยังเห็นเลยเหี้ยให้เราพอไล่แขนเสร็จแล้วมึงเอาขาไล่เขาไว้เขาจะแทงมึงไม่ได้มึงก็ไปทำมึงก็ยืนอย่างเงี้ย
ป้องกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาก็แทงมึงดิกูถามมึงเปิดเงี้ยเขาแทงไหม ถ้ามึงยืนแล้วมึงไล่ขาไว้ด้วยเงี้ยเขาแทงได้เปล่าแทงไม่ได้ละเหี้ยไว้โคตรมวยมันก็แทงมึงไม่ได้ มึงไม่ทำอ่ะเหี้ยเขาบอกมึงมึงไม่ทำตาม ไอ้ห่า
ไม่ต้องเสียใจ
มึงแพ้เนี่ยเขาไม่ได้ว่ามึงหรอกเข้าใจไหมแต่มึงไม่ทำตามเนี่ยมันไม่ได้เข้าใจไหมมึงต้องทำตามมวยมึงไม่น่าแพ้น็อกไอ้ห่ามึงไม่ทำตามมึงต้องมึงต้องยอมรับเข้าใจไหม เออ ไม่งั้นนะมึงไม่น็อกหรอก ทีเนี้ยมึง มึงมึงไม่ไป มึงไม่ทำเลยฮะ บอกมึงก็ไม่ทำ
พ่อครับวันนี้เกมน้องเป็นไงบ้างครับ
คือผมดูอยู่บนเวทีนะที่ผมดูนะยกแรกเนี่ยผมต่อยดีมากคือเขาตั้งรับอะพยายามบอกเขาอยู่ว่าเออให้มันตั้งรับก่อนอย่าเพิ่งไปแลกกับเขาพอมึงเขาหนักไงใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ต้องค่อยๆแลกกับเขา ยกยกยกหนึ่งยกสองเนี่ยมันทำดีอยู่พอพอพอ เกมปล่อยยกสามเนี่ยเขาเขาค่อนข้างที่จะแบบ
ตั้งรับเยอะไป
คือตั้งตั้งรับเยอะตั้งรับเยอะไปแล้วก็เลยแบบคิดผิดไปสู้ใน ไม่ได้ฟังพี่เลี้ยงที่เขาบอกไปสู้ในเกิน
ด้วยรูปร่างด้วยอะไร
โดยรูปร่างด้วยมัน เราเล็กกว่าเราเล็กกว่าแล้วจะไปสู้ในแบบอย่างนั้นไปไล่ แขนแล้วแทงกับเขาเลยมันไม่ได้มันก็ต้องใช้ลูกแบบ วงนอกเล่นเอาเนี่ยคือเขาไม่ทำผิดแผน
อืมคือน้องไม่ทำตามที่พ่อวาง
ไม่ทำตามที่ที่วางกันไว้มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละสรุปโดนแทงเนี่ยนะมันก็ แต่ก็เอาใหม่เข้าใจไหม
เอาใหม่ไม่เป็น
แบบนี้ไม่เอาต้อง
อันนี้เราได้รู้แล้วว่าว่าเกมเขาเป็นยังไง
นะ เออเพราะว่าเรา เราต้อง
เพราะว่าเราตั้งรับเยอะไปหน่อยแล้วก็
รับเยอะเยอะเกินถ้าเกิดว่ามึงต่อยจริงๆมึงต่อยสองยกเนี่ยป้าก็บอกอยู่แล้ว
มันแน่น วันเนี้ยวันเนี้ยเขาออกอาวุธช้าไปนิดนึง
อ่ะภู วันนี้พยายามทำเต็มที่น้องฝากถึงใครบ้างครับ
บอก ฝากบอกเอานะ
ครับ
ขอโทษทุกคนครับขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับทำเต็มที่
ใช่
ครับเป็นกำลังใจให้ครับผมให้ทีมงานและให้น้องภูมิครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ